สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพุธที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแรกทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจนะครับ วันนี้หัวข้อของเราเป็นเรื่องราวที่กำลังร้อนระอุอยู่ในโลกโซเชียลเลย
ครับ ดราม่าจริงๆ
เออเป็นดราม่าเกี่ยวกับกรณีจุดโทษนะครับ เป็นการตอบโต้นะในบทสัมภาษณ์ระหว่างเจเกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลกับโอเล่กุนน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เราจะมาลงลึกแล้วนำข้อมูลบทวิเคราะห์จากทางสื่อต่างประเทศด้วยว่าที่สองคนกำลังทำกันอยู่เนี้ยใครผิดใครถูกหรือมันเป็นเพียงแค่เรื่องของจิตวิทยาเท่านั้น
อืม ตะกี้ขวัญบอกว่าเรื่องวันนี้มันค่อนข้างร้อนระอุใช่ไหม
ครับผม
พอพูดถึงอากาศร้อนคุณหิวน้ำไหม
หิวน้ำขึ้นมาทันใด
อยากดื่มน้ำดีๆต้องทำยังไง
นี่ครับผมด้านหน้าของเรานี้ครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายครับฝากด้วย
ครับ เนียนไหม
สุดยอด
อ๋อ
นะครับอ่ะโอเคก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตไปเล่านะดูต้นตอไล่เลียงไทม์ไลน์บทสัมภาษณ์ต่างๆว่ามันจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากอะไร
สุดยอด
ครับผม
นะครับก็หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้เซาท์แฮมป์ตันเจนคล็อปเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็ค่อนข้างมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสองจังหวะที่มันติดใจเจเกนคล็อปว่าเอ้ยควรจะเป็นจุดโทษหรือเปล่าหนึ่งคือซาดิโอมาเน่เนี่ยโดนสกัดล้มลงแล้วก็อีกลูก
อืม
อืม
หนึ่งคือแฮนด์บอลนะครับผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตัน
อืม
นี่อันนี้คืออ่ะมาเลยดูทีละจังหวะอันนี้คือลูกของแฮนด์บอล
ครับผม
นี่นะครับโอ้โหแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งคือมาเน่โดนสกัดล้มลง
อืม
ใช่
เนี่ยครับพอหลังจบเกมก็มีให้สัมภาษณ์เหมือนกับคล็อปก็อารมณ์ขึ้นอยู่พอสมควร
ครับ
นะให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าแฮนด์บอลจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นจุดโทษที่ชัดเจนมากแต่ผมถามผู้ตัดสินที่สี่เขาบอกว่าเช็ค วี อาร์ แล้วไม่เป็นจุดโทษแล้วจังหวะของมาเน่โดนสกัดก็ควรจะได้อีกผมคิดว่าสิ่งนี้ผู้ตัดสินเนี่ยในจังหวะที่ตัดสินจังหวะของมาเน่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อืม
ผมได้ยินมาว่าแมนยูไนเต็ดได้จุดโทษสองปีหลังเนี่ยเยอะกว่าช่วงเวลาที่ผมมาคุมลิเวอร์พูลห้าปีครึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นความผิดพลาดของผมหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ข้อแก้ตัวสำหรับฟอร์มการเล่นนะเพราะว่าอ่ะผมก็ยอมรับว่าทีมของเราเนี่ยเล่นได้แย่จริงๆเราต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นให้ดีกว่านี้
ไอ้ที่ตำหนิผู้ตัดสินอันเดรมาริเนอร์เนี่ย
อืม
อันนี้ผมว่าเข้าใจ เพราะว่าคนเราพอรู้สึกเสียผลประโยชน์มันหงุดหงิดได้แต่ที่เป็นประเด็นคือไปยกแมนยูเข้ามาเป็นบุคคลที่สาม
อืม ใช่
ใช่ครับ
คือ ถ้าเกิดว่าคล็อปโอเค เอ่อผมคิดว่าจังหวะมาเน่จังหวะแฮนด์บอล น่าจะได้จุดโทษนะ
อ่า
ผู้ตัดสินไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าทำไมดู วี อาร์ เร็วจังจบแค่นี้
อืม มันก็จบในเกม
ก็จะไม่มีประเด็นต่อ
เพียงแต่พอยกแมนยูเข้ามาเนี่ย โอ้โห เป็นประเด็นดราม่าเลยครับแล้วสื่อรู้งานครับ
อืม
สื่อเอาเรื่องนี้ไปถามโอเล่กุนนาโซชา ใน press conference ก่อนที่แมนยูจะเจอกับแมนซิตี้ในศึกลีกคัพรอบรองคืนนี้
อืม
ก็เอาไปถามนะครับ แล้วโอเล่กุนนาโซชาก็สวนคืนเจอร์เก้นคล็อปนะครับ โอเล่บอกว่าก็นั่นเป็นความจริงไม่ใช่หรอ นี่คือคำตอบของผม เราได้ฟาวล์ได้จุดโทษมากกว่าพวกเขา ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาได้จุดโทษกี่ลูก
อืม
พวกเขาอาจจะนั่งกังวลนั่งนับ แต่ผมไม่เสียเวลาไปกับการนั่งนับหรอกอันนี้โอเล่บอกนะครับ
อืม
โอเล่ยังบอกอีกว่าผมไม่เข้าใจทำไมกุนซือทีมอื่นๆถึงพูดแบบนี้ แน่นอนผมเคยรู้สึกว่าปีที่แล้วก็ทีนึง เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศ แฟรงค์แลมพาร์ดเจอกับเรา เชลซีเจอกับแมนยู แลมพาร์ดก็บอกว่าเราได้จุดโทษบ่อย และในเกมมันมีจังหวะที่เราควรได้แต่ไม่ได้
อืม
ผมคิดว่าบางทีการพูดแบบนี้มันเป็นจิตวิทยาส่งผลต่อผู้ตัดสินด้วย ผมไม่ทราบหรอก แต่ถ้าเกิดคู่แข่งทำฟาวล์เรา ถ้ามันเป็นในกรอบยังไงก็ต้องจุดโทษ
อ
นี่คือบทสัมภาษณ์
อืม
ื
ของโอเล่
ม
ครับ
ครับก็พูดไปตอบคำถามตามที่ผู้สื่อข่าวถาม
อืม
นะคือจริงๆบทสัมภาษณ์ของของโอเล่เนี่ยก็ดูว่าเขาก็ให้สัมภาษณ์ตามเนื้อผ้าเหมือนกันนะ
อืม
อืม
อ้าวในเมื่อคุณทำฟาวล์เราในกรอบเขตโทษอ่ะมันก็ควรจะเป็นจุดโทษสิ
อืม อืมอืม
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเรื่องของจำนงจำนวนเนี่ยจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะไปสอบถามจากทาง เอฟ เอ หรือว่าไปสอบถามจากสมาคมผู้ตัดสินด้วยซ้ำไป
ใช่ อืม ถามเขาเขาก็บอกว่า
อืม
อ้าว มันฟาวล์ในกรอบเขตโทษ มันก็คือจุดโทษส่วน
<laughs> ใช่ก็มันทีมเขาอะเนาะ
อืม ส่วนถ้าใครจะได้ไม่ได้ อันนั้นมัน มัน มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขา
อืม
อืม
มันก็อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ อืมอืมอืมนะครับทีนี้มันสื่อเนี่ยก็โอเคถ้าอย่างเงี้ยมันมีประเด็นเกิดขึ้นโอ้โหมันอยู่นิ่งไม่ได้
อืม เขาขุดเลย
เออมันต้องลงลึกกว่านั้นอีกหน่อย
<laughs> ย้อน
เออไปดูซิว่าไอ้ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
เออ ครับ คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่สื่อเดียวที่เล่นเรื่องนี้ โอ้โห Daily Mail สื่อหัวใหญ่อะนะ
อืม
อ่า Sky Sport บี บี ซี ต่างแบบมีการไปขุดสถิติต่างๆมา ขึ้นมา เอามาแบบ เอา เอามาให้เห็นเลย
ครับ
มาดูอันแรกกันก่อนนะครับ ที่เราจะเปิดให้ดูเป็นสถิติ อ่ะ เอาตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปมา เจอร์เก้นคล็อปมาคุมทีมลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือ October สองพันสิบห้า ก็คือตุลาคม สองพันสิบห้า นะครับ ถ้านับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยได้จุดโทษอยู่ที่อันดับที่ห้า เห็นตามในนี้เลยนะครับ สามสิบ ครั้ง
อืม
นะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ย ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย ได้ไป สี่สิบเอ็ด ครั้ง
ครับ
เท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดได้มากกว่าลิเวอร์พูล สิบเอ็ด ครั้ง แล้วก็มีอีก สาม ทีมด้วยนะครับที่ได้มากกว่าลิเวอร์พูลนั่นก็คือเลสเตอร์เนี่ยอันดับหนึ่งเลย สี่สิบห้า ครั้ง
อืม
แมนซิตี้ สี่สิบสาม ครั้ง แล้วก็คริสตัลพาเลซ สามสิบหก ครั้งนะครับ
อันนี้คือนับตั้งแต่เจอเก้นคล็อปคุมลิเวอร์พูลมา
อ่ะ อันนี้อันแรกนะครับ มาดูอันที่สองครับ อันที่สองเนี่ยลองไปนับตั้งแต่โอเล่มาบ้าง
อ่า
อ่าโอเล่มาซีซั่น สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับ ปรากฏว่าหงแดงนะครับได้จุดโทษนับตั้งแต่ สองพันสิบแปด สิบเก้า เนี่ย สิบเจ็ด ครั้งนะครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางของของในบรรดาพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนแมนยูอันดับหนึ่งอยู่ที่ สามสิบสอง ครั้งรองลงมาเป็นเลสเตอร์
อืม
ยี่สิบสี่ ครั้งแล้วก็แมนซิตี้ สิบแปด ครั้ง
ครับ
อันนี้ก็จะเห็นภาพว่ามีหลายอันนะครับมีอันที่สามอีกนะครับอันที่สามเนี่ยสกายเขาเจาะให้ลึกลงไปอีกนะครับ
อืม
จะเป็นทั้งสถิตินับตั้งแต่ ห้า ปีหลังสุดตั้งแต่ สองพันสิบหก สิบเจ็ด จนถึงซีซั่นปัจจุบัน สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ห้า ซีซั่นหลังสุด แล้วก็มีเรื่องของการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเข้ามาเปรียบเทียบด้วย ที่เพื่อนๆเห็นในในในหน้าตารางนี้นะครับสีแดงๆขีดๆเล็กๆมันคือจำนวนจำนวนจุดโทษนะครับส่วนสีฟ้าอันยาวๆอันนั้นคือการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ
อืมอืมอืม อ่า
คือในทุกๆปีเลยนะครับลิเวอร์พูลจะสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษในช่วง ห้า ปีหลังสุดเนี่ยมากกว่าแมนยูไนเต็ด ตลอดเลยเห็นไหมครับอันนี้เป็นการเปรียบเทียบไล่เรียงปีเลยแต่เราจะสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับว่า
อืม ครับ
ซีซั่น สองพันสิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย หงได้จุดโทษมากกว่าแมนยูนะครับนิดนึงหงได้ สิบเอ็ด แมนยูได้ เจ็ด
อืม
นะครับแต่สามซีซั่นหลังสุด สองพันสิบแปด สิบเก้า สองพันสิบเก้า ยี่สิบ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือว่ายุคโอเล่เนี่ย หงแดงได้ สิบเจ็ด แต่ว่าผีแดงได้ สามสิบสอง
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือกราฟิกจาก Sky Sport แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเสริมให้อีกอันนึง
อืม
นะครับอันนี้ไม่มีกราฟิกขึ้นนะแต่ว่า Daily Mail เนี่ยก็บอกว่าถ้านับซีซั่นก่อนเนี่ยทุกรายการเนี่ยแมนยูอันนี้ทุกรายการนะคือที่ผ่านมาที่เราพูดเนี่ยอันนั้นคือแค่พรีเมียร์ลีกแต่ที่ Daily Mail ยกคือทุกรายการผีแดงได้ไปยี่สิบสองครั้งเมื่อปีที่แล้ว มากที่สุดในบรรดาห้าลีกหลักของยุโรปเลย
อืม
อ
นะครับ
อืมอืมื
อืม
มคือเอาโอเค ดูจากกราฟสถิติต่างๆดูจากตัวเลขจำนวนที่ทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกได้จุดโทษ
อืม อืมอืม
ครับ
อืม
โอเคสื่อได้ข้อสรุปแล้วว่า
อืมอืมอืม
ครับ
บทสัมภาษณ์ของเจนคล็อปที่พูดออกมาถูกต้อง
ในในในแง่ของตัวเลข
อ่ะในแง่ของตัวเลขเนี่ย
ครับ
เจนคล็อปพูดถูกต้องแต่ว่าสื่อบอกว่าจุดประสงค์เนี่ยของคล็อป
ของของครอบอ่ะ
คือเขาไม่ได้อยากจะไปจี้เรื่องจุดโทษหรืออยากจะไปโบยให้กับแมนยูหรอกแต่เป็นเกมจิตวิทยานะครับอย่างสกายสปอร์ตเนี่ยเขาบอกเลยเพราะว่า
อืม
ลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็เคยได้จุดโทษที่แบบ ง่ายๆเหมือนกันอันนี้คือตามบทวิเคราะห์ของสื่อนะครับ
อืม
ถ้ามองจากสถิติก็อย่างที่บอกเจนคล็อปถูกต้องเลยตั้งแต่ตอนที่เขามาคุมทีมเนี่ยโอ้แมนยูไนเต็ดได้จุดโทษเยอะสื่อบอกว่าคล็อปเนี่ยเล่นเกมจิตวิทยาตั้งข้อสงสัยว่าทำไมทีมของเขาไม่ได้จุดโทษแต่แมนยูเนี่ยทำไมได้จุดโทษบางลูกก็ดูง่ายๆ
อืม
เช่นลูกที่บรูโน่เรียกจุดโทษนะครับตอนที่กลับมาเตะฟุตบอลกันใหม่ๆนะช่วงโปรเจกต์รีสตาร์ทเจอกับแอสตันวิลล่า ดูเหมือนว่าบรูโน่เนี่ยจะลากขาไปด้วยซ้ำอันนี้จังหวะนี้
อืม
ที่ที่ที่มันจะมีประเด็นตอนนั้นว่า
คือ
เออ
เหมือน
คือถ้าเกิดดูจากบทสัมภาษณ์โอเล่ที่โอเล่อ้างอิงถึงแฟรงค์แลมพาร์ดอะ
อืม
แลมพาร์ดอะพูดถึงจังหวะนี้แหละ
ใช่
อ่า
อืม
นะครับอ่ะเนี่ยอันนี้คือจังหวะที่ที่เหมือนกับว่าเฮ้ยมันมันควรได้หรือเปล่าแต่ทำไมถึงได้
อืมอืม
เหมือนกระโดดเหยียบหรือเหมือนเหมือนกระโดดแบบยืดขาแล้วไปโดนทางด้านคอนซ่า
ครับ
ใช่
แล้วมันก็เป็นประเด็นในตอนนั้น
อืม
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่ากลับมามองทางฝั่งของลิเวอร์พูลของตัวเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ย
อืม
ก็เคยมีเหตุการณ์ที่โดนวิจารณ์เหมือนกันอันนี้คือภาพจังหวะในเกมกับเอ่อเลสเตอร์ใช่ไหม
อืม ท้ายเกม
ช่วงท้ายเกมซาดิโอมาเน่มาเรียกจุดโทษนะครับหลายฝ่ายก็มองว่าเฮ้ย มาเน่ล้มง่ายไปหรือเปล่า
อืม
นะซึ่งทุกอย่างเนี่ยสื่อก็บอกว่า อ่ะถ้าในมุมของโค้ชแน่นอนว่าเขาต้องเลือกที่จะปกป้องทีมของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
โดยที่ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาทีมของเขาก็เคยได้จุดโทษง่ายๆเหมือนกัน
คือมันก็มีทั้งสองฝั่งแหละที่ได้ทั้ง่ข้อดีข้อ
ใช
อืม
เสียจากการตัดสิน
อืมคือสกายสปอร์ตสรุปเลยว่าเอาแบบนี้แล้วกันเอาให้ความรู้สึกช่วงบทสัมภาษณ์แลกเปลี่ยนกันเนี่ย
ครับ
อืม
เป็นการโหมโรงก่อนศึกแดงเดือด
อืม
เพราะเดี๋ยวจะเจอกันนี่
เออเดี๋ยวจะเจอกัน
คือ คือผมมองว่าเจนคอปแอบหวังเหมือนกันว่า
เออ
คุณคิดดูแล้วกันตั้งงานเจนคอปก็บ่นเรื่อง วี เอ อาร์ เรื่องการตัดสินมาหลายนัดแล้วก็คือไม่ค่อยพอใจที่ว่าหลายๆนัดก็อยากจะได้มีหลายจังหวะที่ควรได้และไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ตั้งงานเขาไม่พูดนะ
อืม เออ
ทำไมเจนคอปต้องมาพูดก่อนเจอกันอีกสัปดาห์กว่าๆผมว่า
เออ
<coughs> เจตนาเจนคอปชัดเจนคือเหมือนพยายามกดดันเหมือนกัน
เออบอกว่าเฮ้ย
ส่งจิตวิทยาเหมือนกัน
เดี๋ยวเกมเจอกันเนี่ยในแดงเดือดอย่าอย่ามาเป่าง่ายๆแบบนี้นะ
อืม อืม
อย่ามาทำให้เกิดประเด็นอย่าให้มาเกิดดราม่าแบบนี้นะเหมือนกับเป็นการกำชับผู้ตัดสินว่าเออควรจะมีแบบการเอ่อระมัดระวังการไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนมากขึ้น
ผมคิดว่าแบบนั้นนะ ซึ่งไม่รู้จะได้ผลหรือไม่ได้ผล
เออ
อันนี้คือมุมของ
เออ
Sky Sport นะครับ ส่วนมุมของ Daily Mail Daily Mail บอกเหมือนกันนะครับว่าถ้าดูจากตามสถิติอ่ะก็เป็นเหมือนที่เจอร์เกนคล็อปพูดไว้ว่าถ้าเทียบเป็นค่าโถเฉลี่ยแล้วอ่ะ
อืม
ของแมนยูจะได้ถี่กว่าจริงๆ แต่ Daily Mail บอกว่าเจอร์เกนคล็อปน่าจะลืมไปนะครับว่า สอง ปีหลังสุดเนี่ยมันมี วี เอ อาร์ เข้ามาแล้ว
เออ
ปีนี้เป็นปีที่สองที่มีการใช้ วี เอ อาร์ ซึ่งตัวเลขจุดโทษเพิ่มขึ้นทุกทีมอยู่แล้ว เพราะว่ามันสามารถดูย้อนหลังได้ แต่ก่อนหน้านั้นที่มันยังไม่มี วี เอ อาร์ อาจทำให้ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสไปบ้าง
อ๋อ
ช่วงที่คล็อปคุมแล้วแต่โอเล่ยังไม่ได้คุมไง และที่สำคัญคือแมนยูไนเต็ดได้เยอะกว่าจริง แต่นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเรียกฟาวล์ได้มากกว่า และมี วี เอ อาร์ ที่คอยตรวจทุกการฟาวล์ให้ด้วย
อืม
นี่คือมุมของ Daily Mail คือเขาก็มองว่าอ่ะถ้าถ้าดูจากสิ่งที่คล็อปพูดจริงไหมที่แบบว่า สอง ปีหลังสุดของแมนยูได้มากกว่า ห้า ปีครึ่งของคล็อปตัวเลขมันก็บอกว่าจริง แต่ Daily Mail เขาก็ไม่ได้เข้าข้างฝั่งลิเวอร์พูลนะ เขาก็มองว่าแต่จริงๆไอ้ที่มันได้แต่ละครั้งอ่ะมันมีการเช็ค วี เอ อาร์ ตลอดแล้วจริงๆจะไปตำหนิแมนยูก็ไม่ได้
อืม
ที่เขาได้ก็เพราะว่าเขาเช็คมาแล้วจริงๆ
อืม อืม
จริงๆผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโคตรละเอียดอ่อนเลยนะ
จริง
มันมันเป็นเรื่องที่พูดยาก
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้ผมพูดอีกอย่างหนึ่งคือเออเมื่อกี้โบ๊ทพูดไปแล้วว่าจริงๆกุนซือทุกคนอ่ะก็พยายามปกป้อง
อืม
ผลประโยชน์ของตัวเองอยู่แล้ว
อือฮึ
ทุกๆทีมเลยไม่ใช่แค่คล็อปกับกับกับโซชานะ
ครับ
อืม
กุนซือทุกทีมก็จะพูดเข้าข้างทีมตัวเองอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ผมมองว่าถ้าเราจะต้องลงให้มันลึกไปกว่านี้ผมว่าต้องดูที่สไตล์การเล่นด้วยหรือเปล่า
อืม
คือผมว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าเขาได้เยอะมาต่อให้อยู่ในยุค วี เอ อาร์ หรือไม่มี วี เอ อาร์ เนี่ยแต่ผมว่าตั้งแต่เข้ายุคโอเล่ด้วยสไตล์ที่ตัวรุกเขาเป็นสายเลี้ยงจี้
อืม
ผมมองว่าตรงนี้มันมีโอกาสได้จุดโทษเยอะกว่า แรดฟอร์ดมักซิยาวผมมองว่าพวกพวกนี้เป็นสายเลี้ยงจี้คู่แข่งในกรอบเขตโทษเลย
ผมผมมองอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเรานับแค่ตัวรุกมีความเร็วอะ ผมว่าลิเวอร์พูลตัวรุกก็มีความเร็วครับ
อืม
ซาร่าซาดิโอมาเน่ผมว่าความเร็วก็ไม่แพ้แรชฟอร์ดกับมาร์ซิยาล
อืม
แต่ถ้าจะให้วิเคราะห์ในมุมของผมนะว่าทำไมแมนยูถึงได้จุดโทษมากกว่า ผมว่าเป็นเพราะลิเวอร์พูล ช่วงที่หลักช่วงที่ผ่านมา เขาเป็นทีมที่ครองความยิ่งใหญ่ ทีมที่เจอกับลิเวอร์พูลรับลึกไม่ค่อยเข้าบอลสุ่มสี่สุ่มห้า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต่อให้ลิเวอร์พูลเอาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษบางทีเขาจะไม่ทำฟาวล์พร่ำเพรื่อเพราะรู้ว่านี่คือลิเวอร์พูล
อืม
แต่สไตล์ของแมนยูอ่ะแมนยูเป็นทีมที่ บางนัดไม่ไม่ได้โถมบุกฝั่งเดียวบางนัดแมนยูเป็นทีมที่
เล่นสวนกลับ
รอรับลึกรอ counter attack จากความเร็วแล้วพวกลองคิดภาพตรงกองหลังดูนะครับกองหลังในการเข้าสกัดเวลานักเตะเลี้ยงจี้เข้ามากับกองหลังในการตามสกัดในจังหวะ counter attack แรงบวกแรงอะไรต่างๆเข้ามา
อืม
ผมว่าด้วยสไตล์ของแมนยูที่เป็นบอล direct กว่า counter attack เยอะกว่ามันมีโอกาสที่แมนยูจะเรียกจุดโทษได้มากกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ก็จริง
ผมว่าถ้าดูจากสไตล์การเล่นผมก็ไม่แปลกใจนะ
อืม
เพราะเราดูหลายๆทีมเราดูอย่างแมนซิตี้ดูอย่างลิเวอร์พูลพวกนี้ขึงบอลบุกใส่คู่ต่อสู้หมดแต่แมนยูอ่ะมีมุมสวนกลับ
ใช่ อืม
ผมเลยเข้าใจคือถ้าเกิดถามว่าแมนยูมีอันที่ ไม่น่าได้จุดโทษไหมผมว่าเราก็เห็นภาพไปแล้วว่ามันก็มีช็อตตอนที่บรูโน่กับวิลล่าเมื่อปีก่อน
อืม
อืม
มันก็มีแต่โดยส่วนตัวจากที่ผมดูแมนยูจุดโทษยุคโอเล่มา ผมว่าเกินร้อยละเก้าสิบ ผมว่าก็สมควรจุดโทษนะ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าการที่แมนยูได้จุดโทษเยอะเป็นเพราะกรรมการเข้าโค้งเข้าข้างผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นอันนี้มองแบบเป็นกลางนะ
อืม
ส่วนของคำพูดเจอร์เก้นคล็อปที่พูดถึงโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยเอาว่ากันตามตามความถูกต้องอ่ะตัดเรื่องจิตวิทยาออกไปอ่ะอันนี้เหมือนคล็อปก็ อาจจะแบบ อาจจะพลาดนิดนึงตรงที่ไปไปอ้างอิงบุคคลที่สามมา
ร้อนไปหน่อย อืม
อืม
แต่เชื่อผมสิ มันดราม่าแค่ตอนนี้เดี๋ยวผ่านไปสัปดาห์เดียวเงียบ
อืม
เพราะท้ายที่สุดถึงแม้เจอร์เก้นคล็อปจะไม่ควรอ้างอิงบุคคลที่สามแต่ผมว่าลึกๆคล็อปเขาก็หวังเรื่องจิตวิทยาจริงๆนั่นแหละ
ใช่
อืม
คือช่วงนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่เอาว่ากันตามตรงฟอร์ม drop นิดนึงแต่แมนยูขาขึ้นขึ้นมา
อืม
ผมว่า เขาก็เลยเอาจุดนี้มาใช้บ้างเพื่อเป็นการเล่นจิตวิทยาเพราะว่าก็เหมือนที่โอเล่บอกเองว่าตอนที่แลมพาร์ดพูดมันก็ส่งผลต่อเกมจริงๆเพราะฉะนั้น
อืม
เป็นดราม่าที่เกิดแล้วร้อนระอุ แต่ผมมั่นใจครับ จบแดงเดือดสัปดาห์นี้ ไอ้ดราม่าจุดโทษใครเยอะกว่ามากกว่าน้อยกว่า ผมว่าเดี๋ยวเงียบหายไปเอง แล้วผมมองว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของพรีเมียร์ลีกที่มันเกิดขึ้นมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการให้สัมภาษณ์เชิงจิตวิทยาแบบนี้
อืม คนแรกมองไง
ใช่ คือผมเห็นด้วยคล้ายๆกับที่เปเตอร์โบ๊ทพูดเลย เรื่องของสไตล์สำคัญ คืออย่างที่ผมบอกว่านักเตะแมนยูเลี้ยงจี้เก่ง และผมรู้สึกว่านักเตะลิเวอร์พูลอะ เอาแค่ค่าคือความเร็วอะมีมีใช่
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าอัดเทียบอย่างเงี้ยซาร่าโดยส่วนตัวผมว่าซาร่าไม่ใช่นักเตะที่มีค่าการเลี้ยงที่เก่งอะ แบบว่าไม่ไม่ใช่คนที่เลี้ยงในพื้นที่แคบได้ดีเท่ากับแรดฟอร์ดหรือมาร์คซิยาว
แต่ speed เร็วอืม
อืม
แต่ speed เร็วจริง
อ่าฮะ
แล้วส่วนใหญ่อะกองหน้าลิเวอร์พูลอย่างเช่นซาร่ากับมาเน่อย่างเงี้ย
อืม
จะหุบเข้ากลางแล้วรอเข้าทำคือไม่ได้เลี้ยงจี้เยอะเท่ากับที่แมนยูไนเต็ดทำอ่ะ
อืม
อืม
ผมเลยใช้คำว่าสไตล์การเล่นไงลิเวอร์พูลเลยได้น้อยกว่าด้วย
ครับ
อันนั้นส่วนหนึ่งนะครับแต่แค่เพียงแค่ว่าถ้านับเฉพาะซีซั่นนี้
อืม
แฟนบอลลิเวอร์พูล อ่าผลงานของลิเวอร์พูลมัน drop ลงมานิดนึงแล้วก็มีหลายๆจังหวะที่แฟนบอลรวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปเองก็เชื่อว่าควรได้แต่ไม่ได้อยู่หลายครั้งก็เลยอาจจะมีหัวร้อนในลักษณะแบบนั้นไง
อืม เข้าใจ มีมีหัวร้อนนี่เข้าใจได้โดยเฉพาะ
อืม
ไอตอนที่เจอกับเอเวอร์ตันเนี่ย
ใช่
ไอวันที่คุณเสียฟันไดเสียเตียโก้ท้ายเกมเข้าไปแล้วเช็ค วี เอ อาร์ ล้ำนิดเดียวอีก
ใช่
อืม
มันก็มีมุมหัวร้อนกันได้ แล้วเอาจริงๆ ถ้าเราดูไอ้ห้าปีครึ่งที่เจอเก้นคล็อปบอก จริงๆ อันดับหนึ่งไม่ใช่แมนยู ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเป็นเลสเตอร์
เลสเตอร์จริงๆเลสเตอร์เนี่ยเข้ากับอีหลอบที่ปีเตอร์โบอธิบายเลย
ที่ผมพูดไปเลยไหม ว่าเขาเป็นทีมที่รอเล่นโต้กลับ
เล่นสวนกลับ
แล้วกองหน้าเขาใคร
อืม
อืม
เจมี่วาร์ดี้
หรือถ้าอย่างของแมนซิตี้เนี่ยผมก็มองว่าด้วยความที่ ผมพอนึกภาพออกเลยใครที่เลี้ยงจุดโทษบ่อยน่าจะเป็นราฮีมเซอร์ลิงไง
กุนอาเกโร ราฮิมสเตอร์
เออ
อีกคนเนี้ย
ลิง
ใช่
คนเนี้ยชอบเลี้ยงจ่อเข้าไปที่คู่ต่อสู้อ่ะ
ถูกต้อง
อืม
ซึ่งลิเวอร์พูลตัวเลี้ยงจ่อมันมีไม่เยอะความรู้สึกผมอ่ะมันมีแค่ซาดิโอมาเน่คนเดียว
คือ ผมเป็นคนที่ไม่ได้ติดใจอะไรกับเวลาทีมอื่นได้จุดโทษหรือทีม
อืม
อืม
ตัวเองได้จุดโทษถ้าเกิดว่ามันเกิดจากจังหวะที่มีการเข้าประทะกันจริงๆไม่ใช่เป็นการพุ่งล้มแบบน่าเกลียดอยู่ดีพุ่งล้มหรือถ้าเป็นเข้าปะทะกันเบาๆแต่มันไปขัดขวางการเล่นของคู่แข่ง ผมก็มองว่ามันก็ควรให้จุดโทษได้เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่นำไปสู่การลุ้นประตูได้ผมก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเพราะฉะนั้น
อืม
กรณีเนี้ย ผมคิดว่าจิตวิทยาล้วนๆ
อืม
ล้วนๆครับ
ส่วนถ้าแบบว่ามันจะมีผิดพลาดอะไรอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องของ ของการทำหน้าที่ผู้ตัดสินที่อาจจะผิดพลาดในบางจังหวะนั้นๆไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรื่องนี้เป็นเพราะว่าเข้าข้างทีมนู้นทีมนี้ไม่ได้เกี่ยวผมว่ากรรมการเขาพลาดของเขาเอง
ถูก คือไอ เรื่องความผิดพลาดมันอยู่เหนือการควบคุมของของโซชาของทั้งเจอร์เก้นคล็อปแล้ว
ใช่ ถูกต้อง
มันไม่เกี่ยวกับสโมสรแล้วคือถ้าคุณจะจี้เรื่องนี้ถ้าจะเถียงกันว่าเฮ้ยทีมมึงจุดโทษเยอะทีมมึงจุดโทษน้อยผมว่าไปจี้ผู้ตัดสินดีกว่า
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไปจี้เขาเลยว่าเอาทำไมถึงให้ทีมนี้ทำไมถึงให้จังหวะนี้ไม่ควรจะมาบอกว่าโหจริงๆมันไม่ควรมันไม่ใช่เรื่องที่จะควรเอามาล้อด้วยซ้ำอ่ะ
ถูกต้องครับ
ถูก
เพราะว่าอ่ะสมมติว่า แรดฟอร์ดโดนสกัดเนี่ยโซชาไม่ได้คนเอายกนกหวีดขึ้นมาเป่าอ้าวได้จุดโทษ
จริง
ใช่
ไม่ใช่ ผู้ตัดสินเป็นคนเป่า
นั่นแหละ
ก็ตามนั้นแล้วแต่มุมมองแล้วกัน
ครับ
ถูกต้องครับก็นานาจิตตังนะครับผมอาจจะบอกไปว่าเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งก็เงียบแต่สมมตินะคิดอีกมุมหนึ่ง
นะครับ อืม อืม อ่าแดงเดือดอะ
ถ้าแดงเดือดคนนี้มันมีจุดโทษฝั่งใดฝั่งหนึ่งขึ้นมานะ
ดราม่าแน่นอน
โอ้ยดราม่าคูณสองแน่นอนโอ้นะครับร้อนระอุแบบนี้นึกถึงน้ำดื่มอะไรนะ
น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ด้วย
ครับ ใช่ครับข่าวประชาสัมพันธ์ก็คือช้าง ยู Champions Cup สองพันยี่สิบ นะครับการแข่งขันฟุตบอลอุดมศึกษา University Tournament สองพันยี่สิบ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและสถาบันอุดมศึกษาระเบิดศึกฟุตบอล University Tournament สองพันยี่สิบ นะครับณสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือซึ่งการแข่งขันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนารากฐานของวงการฟุตบอลไทยรวมทั้งเป็นการพัฒนาด้านการส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษาการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของนักศึกษาให้มีพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมฟุตบอลมหาวิทยาลัยต่างๆในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด ด้วย ในปีนี้นะครับมีทีมมหาวิทยาลัยเข้าร่วมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ สถาบันแข่งสายการแข่งขันกันออกเป็นแปดกลุ่มนะครับแบ่งออกมาเป็นแปดกลุ่มและได้ทำการแข่งขันไปแล้วทั้งสิ้นแปดคู่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนการแข่งขันครั้งต่อไปจะเริ่มแข่งอีกครั้งในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คือกลางเดือนหน้านั่นเองณสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือติดตามการแข่งขันได้ที่ Facebook University Tournament ครับ
ครับ
นะครับนี่คือทั้งหมดครับของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้นะครับครบถ้วนนะก็ยังไงสองช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube กด Subscribe ให้กับ Channel ของ Siamsport ด้วยเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเจอใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ